สวัสดีครับคลิปนี้ผมอยู่ที่ร้านตัดติดเครื่องเสียงที่ มีถ้วยรางวัลการันตีความ มีคุณภาพนะครับ ร้าน MD MA นะครับตั้งอยู่ที่แมคโครนครสวรรค์นะครับ ที่เห็นอยู่นี่นะครับ อุปกรณ์ และก็ถ้วยรางวัลนะครับ เดี๋ยวเราจะมาคุยกับเจ้าของร้านนะครับว่า ไป เรื่องเครื่องเสียงเขาดูกันยังไงนะครับ นี่นะครับ อยากมีตังค์ต้องเสียงดังนะครับ เดี๋ยวเราจะมาคุยกันนะครับว่า ต้องมีตังค์เท่าไหร่นะครับ ติดเครื่องเสียงรถยนต์นะครับ ไม่มีบทเบิดอะไรนะครับ สัมภาษณ์กัน สดๆนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราจะมาให้ความรู้กันนะครับว่า เดี๋ยวเราจะมาให้ความรู้นะครับว่า ติดเครื่องเสียงรถยนต์ยังไงถึงจะไม่โดนช่างแหกตาติดแล้วมันยังไงกัน
ครับ อือฮึ
เอาก่อนพี่อะไรเนี่ย
ชื่อเล่นใช่ไหมฮะชื่อจ๊ะครับผม
พี่จ้า
อือฮึ
อยู่ในธุรกิจเครื่องเสียงรถยนต์มายังไง
จากเริ่มแรกเลยเนี่ยเป็นลูกจ้างเขามาก่อนฮะ
ครับ
เป็นช่างที่ร้าน ดูแลที่ร้านเขามาตลอด
ครับ ครับ
จนเขาปิดธุรกิจเราก็
ครับ
ค้นคว้าออกมาทำเอง
ครับ
อือฮึ
พี่ ติดเครื่องเสียงมากี่ปีอะ
เออ ประมาณ20 กว่าปีแล้วครับ
ไอ้นี่แฟนเจ้าของร้านโอ้ยใครเป็นเจ้าของร้าน
นั่นแหละตัวจริง
ไม่สองคนอ่ะ
นู่น
อันนี้ผู้จัดการอันนี้คนงาน
อันนี้คนงาน
งาน
นี่คนงานนะ
เปิดทั้งผัวทั้งเมีย
อ่ะ
เอาแบบ
เดี๋ยวก่อนเราข้ามไปนิดนึง
ขำๆนะครับคลิปนี้นะครับ
อันนี้พี่อะไรนะ
ค่ะ
เจ๊อะไรนะ
มะค่ะ
มา
มะเป็นคนอิสลามเหรอ
ค่ะเป็นอิสระ
อิสลามครับ
เฮ้ยมะ
แขก
แปลว่าพี่มะแปลว่าพี่สาวหรือน้องสาว
จริงๆแล้วแปลว่าแม่
ฮะ
จริงๆแล้วถ้าเด็กเลี้ยงคือว่าแม่
แม่
เฮ้ย
ใช่
เรียกคนอิสลามเรียกมะถ้าเรียกต้องเรียกนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะนี่
ใช่
ต้องเรียกนี้
เอ้ยรู้ดีนี่ว่าเนี่ย
รู้จักเดี๋ยวก่อนโอเค
โอ้โหแสดงว่าสัมภาษณ์อิสลามมาเยอะนะครับ
อันนี้พี่ ไอ้ที่โชว์ถ้วยโชว์เนี่ย
ครับ
ไปล่ารางวัลหรือซื้อมาประดับ
พวกของพวกนี้ซื้อไม่ได้ฮะ
เฮ้ยมันมีร้านมันเหมือนซื้อได้นี่
เรา ผมไม่ได้ซื้อมาพวกนี้นะครับ
มาโชว์
ของระดับประเทศนี่คือเราไม่สามารถซื้อได้นะครับเราต้องใช้ความสามารถของตัวเองแล้วก็ประสบการณ์ของเรา
ครับ
ก็ทีมงาน
แล้วก็ทีมงาน
ทีมงานอันไหนถ้วยไหนที่พี่ภูมิใจที่สุด
ภูมิใจที่สุดก็
หรือทุกใบ
ตั้งสี่ถ้วยเลย
มี ทั้งสี่ถ้วยนี่ครับถ้วยหลักคือพวกนี้เลยนะครับเป็นระดับถ้วยของแชมป์ ESK
ไอ
แชมป์อะไรนะ
แชมป์ประเทศไทยครับ ESK
แชมป์ประเทศไทยวง
ครับ
เอสกากับไอกา
เขามีการประกวดกันทุกแชมป์นะครับ
ใช่ใช่
ตั้งแต่นกกรงหัวจุกตั้งแต่พระเครื่องอันนี้เขาแข่งเครื่องเสียงกัน
อือฮึ แข่งเครื่องเสียงครับ
พี่ไอ้ถ้วยนี้มันเป็นถ้วยอะไรบ้างเล่าให้ฟังแต่ละถ้วยแต่ถ้วยที่ได้มา
ตัวนี้จะเป็นตู้นะครับ ทั้งหมดเนี่ย รวม4ใบเนี่ยเป็นตู้พื้นนะครับ
ตู้ที่
ตู้พื้น12นิ้ว
ตู้พื้น12นิ้วครับ
ครับ ยิงหน้า
ติดอยู่ในเฉพาะในแคป
เฉพาะในแคป
อย่างเดียว
ใช่ครับ
อันนี้เราจะให้ความรู้ ลำโพงนี่เขาติดกี่แบบ
ลำโพงถ้าเป็นเครื่องเสียงจริงๆอ่ะจะเน้นเป็นเสียงกลาง
อ่า
ใช้เป็นกลางโดด
อ่า
แล้วก็แหลม4จาน
อ่า
4นิ้ว
ครับ
เข้าไปนะฮะเพราะว่าหนึ่งถ้าจะเอาพวกแกนร่วมมาใส่เงี้ย มาแข่งมันไม่ได้เสียงมันแตก
อ่า อ่า
แต่ถ้าเป็นดอกเสียงกลางโดดเนี่ยคือมันสามารถอัดได้เต็มที่
เดี๋ยวก่อนการแข่งขันรถยนต์ลำไอเนี่ยเครื่องเสียงเนี่ยเขามีจัดเป็นกี่ประเภทหรือย่อยยิบมากเลย
ครับ รายละเอียดย่อยเยอะครับการแข่งเครื่องเสียงนะฮะรุ่นเล็กรุ่นใหญ่
อ่า อ่า
นะครับไปถึงแบบ เต็มคันอะไรอย่างนี้ก็มี
เต็มคันก็มี
ใช่ใช่
พี่เอาแค่12ดอก12นิ้ว
12นิ้วในแคปฮะ
ในแคป
ใช่
ของพี่เจ๋งตรงไหนในแคป
ในแคปคือ
คุยได้ว่าเฮ้ยไอ้นี่ของเราเจ๋งเว้ยหรือของ
มันอยู่ที่การคืออยู่ที่การทำสูตรตู้
เอ้า
ของแต่ละร้านเพราะพวกนี้มันมีสูตรตู้ ใช่ครับ
มันก็กว้างคูณยาวมันกว้างคูณยาวก็เหมือนกันนี่
ว่าจะให้ดีบี เหมือนกันครับ
แต่ทำไมมันไม่เหมือนกัน
การเก็บรายละเอียด
อ่า
ทำยังไงไม่ให้ลมมันออกไม่ให้ลมมันรั่ว
อ่า อ่า
แล้วเวลาอัดเบส ไม่ให้ตู้มันให้ตัวได้
อ่า
มันมีวิธีต่างๆเยอะแยะมากมาย
ที่ อยากเสียงดังต้องมีตังค์
ครับ
ไอเสียงมีเสียงดังมาจากโรงงานที่ติดมากับรถยนต์นี่มันไม่พอ มันมีข้อด้อยตรงไหน เครื่องเสียงที่ติดมากับรถยนต์เลย
ข้อด้ อยที่ติดมาจากรถยนต์ก็คือหนึ่ง ลำโพงจากโรงงานคือ แม่เหล็กมันจะน้อย
ครับ
แม่เหล็กเล็ก
ครับ
แล้วหน้าดอกจะเป็นหน้าดอกโพลี
ครับ
นะครับมันจะมีเสียงกลางอย่างเดียว
อ่า ครับ
มันจะไม่มีแหลม
อ่า
แต่นี้เวลาลูกค้าฟังเนี่ยมันก็เหมือนเราฟังลำโพงอู้อู้
อ่า
มันไม่มีแหลมเข้ามาเลยเงี้ย
เมื่อเขาก็โฆษณาว่ามันติดสุดยอด IN อย่างงู้นอย่างนี้จริงๆไม่ใช่
high-end คือหมายถึงว่า
ไอ้เครื่องเสียงที่ติดมากับรถยนต์เนี่ยเขาบอกว่าเฮ้ยของเขาเจ๋งแล้ว
ไม่พอ
ไม่พอ
ลูกค้ามาเปลี่ยนทุกคันครับ
เปลี่ยนทุกคัน
เปลี่ยนทุกคัน
มีรถยนต์รุ่นไหนไหมที่มันแบบว่าเฮ้ยเครื่องเสียงมันพอฟังได้ หรือยังไม่ได้
เท่าที่ผมทำมานะฮะ
ไม่มีสักรุ่น
ฟังได้ระดับหนึ่งเฉยๆแหละ
ไม่มี มันแค่ได้ระดับหนึ่ง
ในระดับหนึ่ง
ใช่
อ่ะผมถอยรถมาใหม่ๆเลยเนี่ย
อือฮึ
ช่างจะเสนอราคาเท่าไหร่ที่แบบเฮ้ยฟังได้
พอฟังได้ก็มีหนึ่งนะครับเปลี่ยน
กี่ตังค์ก่อน งบก่อน
ราคาใช่ไหมฮะงบประมาณ
อ่า
เด็กเนาะ
ถ้าเป็น4ประตูนะครับ งบประมาณอยู่ที่ไม่เกิน 13,000
เสียงกระหึ่มแล้ว
เสียงฟังดังเพราะเลยครับไม่เกิน 13,000
13,000 วันเดียวเสร็จ
วันเดียวเสร็จครับ
มันต้องตีตู้หรือทำอะไรไหมหรือเปลี่ยนอุปกรณ์
ไม่ต้องฮะเข้าบล็อกเดิมหมดเลย
เข้าบล็อกเดิมหมดเลย
ใช่ครับ
ถ้ามีตังค์มากอีกหน่อยหนึ่งถ้า
ถ้ามีตังค์มากมากอีกหน่อยก็คืออยู่งบประมาณไม่เกิน 25,000
มีตังค์มากอีกหน่อยไม่เกิน 25,000
ใช่ครับมันก็จะอัปเกรดของลำโพงขึ้นมาอีกชุดหนึ่ง
ครับไม่ใช่ คุณลำโพงคุณภาพมากขึ้น
มากขึ้น
อีกชุดหนึ่ง
รายละเอียดมากขึ้น
งั้นผมรวยเลย
นะฮะ
ผมพี่แนะนำเท่าไหร่ถึงจะฟังได้
เอาดีๆเลยใช่ไหมฮะ
อ่า
ต้องเทียนนำโชค
อ่า
<laughs>
อ่าเท่าไหร่
ถ้าเฉพาะชุดในรถเนี่ยนะครับอย่าง
ครับ เอารถเก๋งก่อนรถเก๋ง
อันนี้ รถเก๋งแบบเต็ม step เลยนะฮะ
ครับ
ถ้ารถเก๋งการใช้งบประมาณจะถูกกว่ารถกระบะ เพราะพื้นที่มันไม่มาก
ครับ
นะครับตัวนี้ประมาณแสนนิดๆ
แสนนิดๆแต่ถ้าเป็นปิกอัพอ่ะ
ปิกอัพถ้าทำเต็มลำก็อยู่มันไม่เกิน 150,000 ประมาณนี้
ไม่เกิน 150,000
ใช่
ฟังระดับประกวดได้เลย
ใช่ครับ
ใช้เวลาวันเดียวหรือหลายวัน
2-3 อาทิตย์ได้
2-3 อาทิตย์
ใช่เดี๋ยวถ้าเป็นงานขึ้นรูปพวกนี้มันใช้เวลานาน
เพราะงานปั้นงานปั้น
ครับ
งานปั้น
ต้องตีบล็อกใหม่แล้วตีอะไร
ต้องทำบล็อกใหม่ทั้งหมด
แต่นี้พอติดแล้วเนี่ย อายุการใช้งาน
อายุการใช้งาน
อายุการเปิดฟังเนี่ยมันขนาดไหน
มันก็ขึ้นอยู่กับผู้บริโภค
อ่า
นะครับว่า เราจะเปิดแค่ไหนกับของ
อ่า
limit ที่มีของอยู่
ครับ
อย่างสมมติว่าของ 15,000 ไปเปิดให้มันเหมือน 25,000 เงี้ย คือคุณภาพมันไม่เหมือนกัน
ถ้าใครได้ยินเขาเปิดเสียงลำโพงดังๆนี้ อันนั้นเป็นบุญหูเราเลยเพราะมันแพง
ใช่
เคยติดแพงสุดเท่าไหร่
ก็ติดแพงสุดก็คือประมาณ200,000ประมาณ 300,000 เต็มลำนะ เต็มคันนะ
เต็มคัน
ใช่
เวลาไปงานประกวดเครื่องเสียงรถยนต์เนี่ยเราจะดูยังไงว่า เฮ้ยไอ้คันนี้มันฟังติดเนี้ยบติดอะไรเราจะดูรู้เราจะดูยังไงว่า
เราฟัง
เราอรรถรสหมายถึงว่า เหมือนกับไปดูงานมอเตอร์โชว์
มอเตอร์โชว์ครับครับ
แต่ลำโพงโชว์เนี่ยเขาดูอะไรกันบ้าง
ฟังถ้าเป็นของมอเตอร์โชว์เนี่ยจะเป็นเสียงเพราะ
อ่า
จะเน้นเป็นเสียงเพราะเน้นรายละเอียด
ครับ
นะครับมันไม่เหมือนกับมหกรรมโชว์เครื่องเสียงรถยนต์
อ่า
โชว์เครื่องเสียงรถยนต์นี่คือมันเอาดังยังไงก็ได้แต่ไม่มีรายละเอียด
อ่า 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 ครับ
แต่ถ้าเป็นงานมอเตอร์โชว์เนี่ยคือรายละเอียดเสียงเพลงมันต้องดังฟังเพราะ
แต่งานลำโพงนี่คนอีกหมด
คนละอย่างครับคนละอย่าง
คนละอย่างนะ
ใช่
พี่งานใหญ่ๆของเครื่องเสียงเนี่ยพอพี่ได้แชมป์แล้วพี่ไม่ไปแล้วดิ หรือต้องไปรักษาแชมป์ไว้
ก็แชมป์ตัวนี้ถ้าใครจะแข่งขึ้นมาใหม่
อ่า
ของเราก็จะอยู่อันดับแบบนี้
อ่า ไอพี่ต้องไปป้องกันแชมป์ไหมหรือเอ้ยฉันได้แล้ว
ไม่ต้องแล้วฮะไม่ต้องแล้วครับ
ไม่ต้องแล้ว
ใช่
การมีแชมป์เนี่ยทำให้คนมาร้านมากขึ้นเยอะไหม
มันก็เป็นการการันตีในคุณภาพของเราไปอย่างหนึ่งนะ
อ่า
มันทำให้ลูกค้ารู้จักเรามากขึ้น
อ่า
เราออกแข่งทั่วประเทศไม่ว่าจะเป็นราชบุรี เมืองทอง นะฮะถนน
อันนี้อยู่นครสวรรค์ห่อไปถึงนู่นเลยเหรอ
ใช่ครับไปทั่วครับแถวนครปฐมนี่เขาก็ราชบุรีเขาก็รู้จักผมหมด
แล้วมันจะขึ้นมาขับพี่ติดเครื่องเสียงพี่เหรอ
ผมไม่เห็น มีฮะมี
ที่นี่รับมา
อยู่ชลบุรีก็มานะ
เอ้า
มาทั่วประเทศเรา
ขับมาติดเครื่องเสียงที่นี่
ใช่ใช่
เขาทำถูกของเขา
เอ้ยพี่
เพราะส่วนมากผมไม่ค่อยไปเน้นราคาอะไร
ทำดี
ไอ้อ๋อต้องให้ถูกตังเสียงก็ดัง
ลูกค้ามากมาย ใช่ครับ
ถูกต้อง
ถูกตังเสียงดังฟังเพราะ
ใช่บางคนเอาแบบสุดๆเลยนะ
อืม
500,000ที่ผมถามมา
อืม
เอ้ยผม
สุดเลยกระดิ่งเลย
ใช่
เคย
ใช่
ติดผมเคยติด
ถ้าคนเล่นกันเสียเขาจะรู้ครับ
ผมเคยติด
แต่คุณติดไม่ถึงผม
ไม่ใช่ พี่ดอกลำโพงดอกเท่าไหร่
ผมหน้า15กับ12
อย่างพี่ไม่ใช่แล้ว ผม20เป็นลำโพงสั่งทำใหม่
อ๋อ
ซื้อมา6 ดอกยังหมดตังค์ซะก่อน ยังมีอยู่
เจอลำโพงเขาอวบแล้ว
ไม่ใช่
บางรุ่นนะ
เดี๋ยวก่อน นี่มันจริงเหรอสาย10,000นี่ฟังไม่รู้เรื่อง เฉพาะสายอะ สายสัญญาณ
เฉพาะสายยางมันมีหลายเกรดครับมันอยู่ที่ ร้านแนะนำว่าจะแนะนำแบบไหนมีทั้งเนื้อธรรมดาเนื้อแท้เนื้อทองแดงมันเหมือนเราดูพระอย่างเงี้ย
มัน
มันมีหลายเกรด
คือสายสัญญาณ10,000นะครับ
อือฮึ
ติดฟังไม่ได้
ใช่ถูกต้อง
นะครับแบตเตอรี่ต้องลูกเท่าไหร่
แบตเตอรี่จริงๆต้องเป็นแบต
เดี๋ยวนี้พัฒนาขึ้น
พัฒนาขึ้นเป็นแบตแห้ง
เป็นแบตแห้ง
ลูกใหญ่
เท่าไหร่ตอนนี้
ลูกนึงก็
30,000
ถ้าเป็นของไฮบริดก็ประมาณนั้น
เนี่ยนะครับ
แบตไฮบริดนะฮะแบตของไฮบริดนะ
ใช่ถูกต้องไอติดที่แพง
คือคนเล่นเครื่องเสียงนี่ แบตนี้สำคัญ
ใช่ครับ
คือถ้าเหลือ
พูด
10% เนี่ยต้องดังเหมือน 100%
ใช่
ใช่ไหม
พูดง่ายๆบางทีชุดเครื่องเสียงเนี่ยแพงกว่ารถอีกนะ
ไอ้ผมเคยทำแล้ว <laughs> อย่ารำคาญนะครับเวลาไอ้คนที่ติดเครื่องเสียง
ใช่ใช่
ต้องมีตังค์
ต้องมีตังค์แล้วก็
ให้พี่
มันอยู่ที่งบประมาณลูกค้าด้วย
ไอ้คนติดเครื่องเสียงเนี่ยทำไมมัน50ขึ้น มันไม่ใช่20 30นะครับไอ้พวกนี้ต้อง 50ขึ้น
กำลัง เงินไง
คือเดี๋ยวนี้
เหมือนหลังไฟทอง
เมื่อก่อนเชื่อครับว่า20ขึ้น เดี๋ยวนี้50
คนที่ติดเครื่อง
ในการฟังเยอะขึ้น
คนที่ติดเครื่องเสียงอายุ 50ทั้งนั้นนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ ส่วนมากจะเป็นแบบนั้น
ครับ
เดี๋ยวนี้ทาง20ขึ้นจะเน้นไปทางแต่งรถ
อ๋อแต่งสวยงาม
แต่งสวยงาม
โหลด
โหลด
คือนี่ความสุขใครความสุขมันอีกคนหนึ่งชอบสุขเครื่องเสียง
เตี้ย ใช่ครับ ใช่ครับ
พี่
ความชอบไม่เหมือนกัน
ไปประกวดที่ของพี่นี่ไปล่าถ้วยหรือล่าหรือไปป้องกันแชมป์หรือเราเลือกสนาม
ก็เราไปทุกสนามฮะ ไม่ว่าจะเป็นสนาม เพชรบุรีแก่งกระจาน
อ่า ครับ
ที่สนามแข่งรถอันนั้นก็ไปเหมือนกัน
ก็เขาก็แข่งกันไอ้พวกแข่งเครื่องเสียงนี่เขามีเทศกาลไหม
แข่งกัน อ๋อไม่มีฮะ
ปีหนึ่งปีหนึ่งเขาแข่ง
มีทั้งปีครับแข่งเครื่องเสียง
มีทั้ง
ปัจจุบันนี้ก็มีอยู่นะ
นครสวรรค์พี่ไปแข่งที่ไหน
แล้วแต่หน่วยงานจะจัด
นครสวรรค์นี่ล่าสุดก็จะมีแต่ผมไม่ได้ไปแข่งนะ
อ่า
ไปดูงานเฉยๆ
อ่า
แข่ง
ที่ลาดยาว
ที่อำเภอลาดยาว
อำเภอลาดยาวเป็นงานแข่งตู้บลูทูธ
ตู้ลอยนะ
ใช่ครับเป็นตู้บลูทูธ ดอกซับดอกหนึ่งแล้วมี
เล็ก
อ่า
ดอกกลางแหลม
อ่า
แล้ววัดความดังอันนั้นผมแค่ไปดูงานอย่างเดียวนะ
คือ คนไทยมันแข่งกันทุกอย่าง <laughs> คือ
ทุกอย่างครับทุกอย่างใช่ใช่
คนไทยแข่งกันทุกอย่าง
ทุกอย่างครับ รุ่นหนึ่งไม่ใช่ว่า
คนไทยเก่ง
อย่างใบเนี้ยครับ
อ่า
ผมลงรุ่นหนึ่งเนี่ยก็เกือบหมื่นแล้วนะ
ทุน
จนกว่าผมจะได้มาเนี่ยครับใบหนึ่ง
แต่ว่าค่าของที่ทำไปแข่งเป็นแสนนะคะ
ค่าของ
ใช่ครับ
เดี๋ยวก่อน ถ้วยนี่ค่าของที่ทำเป็นแสนเลยเหรอ
ใช่ครับ
เลยค่ะ
คือ
เลย
ใครไปเสพเรื่องการประกวดพักเครื่องเสียงนะครับ เขาลงทุนนะ
ใช่ครับลงทุนนะฮะกว่าที่ผมจะได้พวกนี้มาลงทุนไม่ใช่น้อยนะ
พี่เร
เห็นใบเก่าๆเนี่ย
ามีข้อมูลของคู่แข่งไหม หรือไม่มีเลย
โอ้มีแต่อย่าไปอันนั้นเลยเพราะว่าแข่งแต่ละเจ้านี่มันแข่งแข่งทั้งนั้นนะครับ
อ่ะ อ่า
ใช่
หมดหัวทั้งนั้น
พี่ ร้านเล็กของพี่นี่ถือว่าอ่ะพี่สู้ร้านใหญ่ได้ไง พี่ซื้อสู้ร้านใหญ่ได้ยังไงเพราะว่าเฮ้ยว่าพี่ร้านอยู่บ้านนอกด้วย
ก็ เรา บริการหลังการขายด้วย
อ่า
มันอยู่ที่การ ดูแลและความซื่
อ่า
อสัตย์กับลูกค้า
นี่นะครับ ชื่อร้านอะไรนะ AM
MA
MA นะ
MA มาจากไหน
ชื่อหนู
เป็นชื่อเขา
M แล้วพี่ชื่อ A เหรอ
ไม่ฮะชื่อเขาผมนิวคาร์ดิโอ
M ของพี่ ร้านเจ เราไปร้านติดเครื่องเสียงรถยนต์เนี่ยวิธีการเลือก
อือฮึ
สมมติว่าเขาอยู่ต่างจังหวัดไกลๆพวกเขาไม่ร้านเนี่ย
ครับ ครับ
พี่แนะนำยังไง คือ
หมายถึงว่าเขาไม่มาติดที่เราใช่ไหม
แนะนำทั่วไปแนะนำทั่วไปว่าเฮ้ยควรจะดูยังไงให้ได้เครื่องเสียงที่มีคุณภาพเครื่องเสียงไม่ถูก
อือฮึ
ไม่ใช่แบรนด์
อือฮึ
ห่วยๆอ่ะไม่เอาอย่างเงี้ยเราดูยังไง
อือฮึ อ๋อเราต้องแนะนำลูกค้าว่าถามลูกค้าก่อนเลยว่าลูกค้าต้องการ แบรนด์แบบไหน
อ่า
no brand
อ่า
หรือมีแบรนด์
ครับ
มันก็ขึ้นอยู่กับ งบประมาณของลูกค้า
ครับ
นะครับ
อยู่ที่ตังในกระเป๋า
มันอยู่งบประมาณของลูกค้าว่าชอบแนวไหนพูดง่ายๆ
ครับ อ่า
ถ้าเป็นชอบแนวคลาสสิกฟังนุ่มๆเราก็เลือกลำโพงอย่างชื่ออะไรของพวกแบรนด์ของ
อ่า
MGX
อ่า
นะครับอะไรพวกนี้เล่นได้
ครับ ครับ
เสียงมันจะฟังเพราะกว่า
อ่า
ที่ไม่มี ยี่ห้อเลย
ครับที่ ลำโพงแบรนด์ไทยต้องแบรนด์นอก
เดี๋ยวนี้แบรนด์ไทยแบรนด์นอก
ของพี่นี่ส่วนใหญ่เน้นแบรนด์ไทยหรือแบรนด์นอก
แบรนด์ไทยครับ
แบรนด์ไทย
เพราะแบรนด์ไทยบางทีคุณภาพมันไม่หนีกัน
ไม่หนีกัน
ใช่
อ่ะและตัวเล่น พวกตัวอ่านตัวเล่นน่ะ
เครื่องเล่นก็จะมีเป็นเดี๋ยวนี้จะเป็นจอ Android นะครับ
ครับ
จะเป็นจอ Android อย่างตัวเครื่องเล่นจากเดิมเนี่ย คุณภาพของรถเนี่ย วัตต์มันจะน้อยภาพขยายมันน้อยรายละเอียดไม่ค่อยมี
เดี๋ยวเราจะดูนะครับแนะนำให้พี่แนะนำสินค้าที่ร้าน นี่
ครับ
ก่อนเอาตัวนี้อันนี้
แล้วก็เอาตัวนี้ เราขายตัวนี้ให้เขา
อย่างนี้ฮะ
ตัวนี้อะไร
ตัวนี้จะเป็นเครื่องเล่นของ Alpha
เจ๋งไหม
Acoustic เจ๋งครับ จอ 9 นิ้ว Android นะครับเล่นได้ทั้ง YouTube ระบบนำทาง GPS Google Play Play Store โหลดได้ทั้งหมดรองรับกล้องถอยหลัง
นี่ด้วยอันนี้เท่าไหร่ชุดนี้
อันนี้ ชุดนี้ถ้าเป็นเซตมาเลยอยู่ 6,900
6,900 วันเดียวเสร็จ
ถ้าเฉพาะติดตั้งของตัวเนี้ยนะครับพร้อมกล้องถอยหลังเนี่ย ไม่เกินชั่วโมง2 ชั่วโมงก็เสร็จแล้ว
เร็ว ซื้อของในแมคโครเสร็จกลับบ้านได้เลย
อันนี้ กลับได้เลยครับเพราะตัวนี้ผมใช้ปลั๊กตรงรุ่นผมจะไม่ตัดต่อปลั๊กนะ สั่งปลั๊กจากโรงงานมาเลยครับเสียบอย่างเดียว
ตรงรุ่นเลย
ปลั๊กตรงรุ่นเลยครับ
ครับผม
สมัยก่อนไม่มีปลั๊กมันต้องมานั่งบักกีแล้วตัดทีละสายทีละสายเดี๋ยวนี้ไม่ต้อง
อีกอันหนึ่ง
เสียบได้เลย
ตัวไอที power นี่หน่อย
นี่เขาว่าของ Kevlar เราขายหลายแบรนด์เราไม่ได้ระบุแบรนด์เราขาย
ของผมหลายแบรนด์นะ
นี่นะเราอย่าง
ทุกยี่ห้อ
อย่างเงี้ยไอตัวนี้เจ๋งตรงไหน
อย่างตัวนี้เป็น power amp 4 channel นะครับขับรายละเอียดลำโพงได้ชุดหน้าชุดหลัง ขับได้4ดอกนะ
ครับได้4ดอก
จะไปเยอะกว่านั้นไม่ได้
ดอกกี่นิ้ว
6 นิ้วครับ
ดอก6 นิ้ว
ใช่ เราสามารถปรับรายละเอียดได้จะเอาตัดเสียงเบสออก เพิ่มเสียงกลางเข้าไป เพิ่มเสียงเบสได้หมดแยกหน้าหลัง
ไอ้ พี่ เพราะไม่เพราะนี่เขาดูตรงไหนหรือแล้วแต่สไตล์คน
มันอยู่ที่การปรับจูน เครื่องเสียงมันอยู่ที่ช่างด้วยครับว่าจะปรับแต่งยังไงใช่ครับถึงของมาไม่ดีเราก็สามารถทำให้มันเสียงดีได้
อยู่ที่ช่างด้วย เฮ้ย
มันอยู่ที่ประสบการณ์ครับ
คือร้านเนี่ยใช้ตัวนี้เหมือนกันแต่ติดแล้วไม่เหมือนกัน
อือฮึ ไม่เหมือนกันครับอยู่ที่การปรับรายละเอียดของช่าง
นี่นะครับ
สมมติว่าผมเป็นลูกค้า ช่างมาถึง เสียบสายต่อสายกลับบ้านได้ โดยที่ไม่ปรับรายละเอียด ของ power amp พวกมิกพวกอะไรพวกนี้
ต้องปรับอีกทีหนึ่ง
มันต้องปรับต้องเซตครับตรงนี้เซตรายละเอียด ถ้าเราไม่ปรับเลยมันก็จะเป็นเหมือนฟังเหมือนลำโพงแตกอะ
นี่
เวลาเราเปิดออกมา มันจะเป็นอย่างนั้น
พี่พวกนี้อายุใช้งานทนไหม
ขึ้นอยู่กับการใช้งานของลูกค้า
ครับ
นะครับว่าเราเปิดของพวกนี้
ครับ
เราจะเปิดกี่ชั่วโมง แต่ถ้าเราเปิดยืนยาว power ไม่เคยพักเลย อันนั้นก็คือพังเร็วครับ
นี่นะครับ
ตัวนี้นะฮะ
พี่ เดี๋ยวนี้คนอันนี้กล้องอันนี้อะไร
กล้องนี้ก็ค่ะ
อันนี้
ไอตัวนี้จะเป็นกล้องบันทึก
เดี๋ยวก่อนไอ้กล้องบันทึกเนี่ยมันเจ๋งตรงไหน
กล้องบันทึกตัวนี้จะต่อเข้ากับระบบจอ Android ของรถยนต์ นะครับเราสามารถ โหลดแอปเข้าหน้าจอได้เลย เราไม่ต้องมากดที่นี้ฮะกดที่หน้าจอมันจะบันทึกไฟล์ในนั้นหมดเลย
อันนี้เก็บไฟล์เก็บได้นานเท่าไหร่เก็บได้กี่ชั่วโมง
ตัวนี้จะเป็นตัวรันลบทิ้งไปเรื่อย
ลบทิ้งไปเรื่อย
เราไม่ต้องลบเองครับพวกนี้
กี่วันมันลบที่จะแนะนำนี่เก็บไว้คนที่ติ
ที่มันเยอะสายสองประเด็น
ดไว้เพื่อที่ว่า ไว้ป้องกันเหตุ
ใช่ครับเพื่อความปลอดภัยแล้วก็ เป็นหลักฐานให้เราได้
อันนี้เห็นข้างหลังด้วยไหม
ตัวนี้เห็นข้างหลังด้วย
เห็นข้างหลังด้วย
กล้องบันทึกหน้าหลังพร้อมกัน2ตัวเลย
ว่า อันนี้กี่ตังค์
อย่างของตัวนี้อยู่ 3,500
เพื่อความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น
ใช่ครับ
เพื่อเป็นหลักฐาน
เราสามารถกดดูที่หน้าจอได้เลยนะหน้าจอ Android นะถ้าเราติดจอ
ครับผม
Android ตัวนี้
ไอ้นี้คนที่บ้านถ้าติดแล้วคนที่บ้านดูได้ไหม เฮ้ยเดี๋ยวสำหรับคนที่บ้านที่จะดูคนในรถติดได้ไหม
จะเป็น Wi-Fi
ติดได้เหมือนกันครับ
เฮ้ย รับติดให้นะครับ
อันนั้นต้องฝังอย่าง
สำหรับคนที่บ้านที่จะติดดู
ใช่ครับ ใช่ครับ
ว่ารถเนี่ยใช้ไปถูกใช้ตามวัตถุประสงค์หรือไม่
ใช่ครับ
สามารถพี่มีคนมาติดไหม
มีฮะมีครับแต่ว่าจะเป็นตัวชุด เขาเรียกอะไรระบบติดตาม GPS
ติดตามด้วยแล้วรู้ด้วยอยู่ไหน
ในตัวใช่ รู้ครับ
ไอพี่ระบบติด GPS เนี่ยพวกโจรเนี่ยมันเจอจุดไหม
เจอจุดไหม
ไม่เจอจุดที่เราติดไหมสมมติว่าผมติดรถยนต์เนี่ย
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้ใช่ไหมว่าติดตรงจุดไหน
ไม่รู้เพราะผมเคยติดให้ลูกค้าไปคือผม มันมีวิธีเก็บวิธีใส่
วิธีใส่ไอ้ผู้ร้ายไม่รู้ว่าแน่ว่าเราติด
ไม่รู้ครับไม่รู้
เดาไม่ถูก
เดาไม่ถูก เพราะเราไม่ได้ติดว่าเอามาเสียบที่จุดบุหรี่ อย่างนั้นไม่ได้
เรา
มาถึงมันขึ้นมาถือถอดปลั๊กออกก็จบแล้ว
พี่ไอ้ GPS นี่มันช่วยได้เยอะไหมเดี๋ยวทุกวันนี้
ช่วยได้เยอะครับของผมก็ติดนะ
รับติด GPS ด้วย
ใช่
ใครซื้อรถใหม่นะครับติดไปเถอะครับ
อ่าฮะ
เท่าไหร่ GPS เนี่ย
มันมีหลายเกรดครับตั้งแต่ 2,900 3,500
แค่นั้นเองเหรอ
ใช่ อย่างล่าสุดที่ผมติดของฝรั่งไปตัวหนึ่งดูผ่านมือถือนะ 4,900
4,900 ดูผ่านมือถือได้
ของ ใช่ครับของ D-Max All New
สำหรับแม่บ้านนะครับถ้าจะรู้ติดตามเพื่อรถอ่ะถูกใช้ตามวัตถุประสงค์นะครับติดเลยนะครับ <laughs> คือเขาจะดูว่ารถนั้นมันใช้งานตามวัตถุประสงค์หรือเปล่า
อ่าฮะ เดินทางไปไหนสามารถฟังเสียงได้
เอ้ย สามารถฟังเสียงได้ด้วย
ฟังเสียงได้ด้วย
ก็ แล้วพี่มันมีเครื่องมันก็ต้องมีคนมาว่าเฮ้ยช่วยติดเครื่องรบกวนสัญญาณหน่อยนะ ไม่ให้ใครตามทัน
อ๋อ
นี่นะครับร้านพี่อยู่ที่ แมคโครสาขาแมคโคร
แมคโครนครสวรรค์ฮะ
แมคโครนครสวรรค์
ลานจอดรถแมคโครนครสวรรค์
ลานจอดรถแมคโครนครสวรรค์นะครับ
ครับ
สาขาแรก
ทางไปบึงบรเพชรฮะ
ทางไปบึงบรเพชรนะครับติด ก็มาลองดูฝีมือนะครับอยาก ไม่ต้องมีตังค์เยอะ
ครับ
แต่ก็เสียงดังได้
ส่วนไหนที่ติดมาแล้ว ที่อื่นทำไม่ได้
เฮ้ยรับแก้งานด้วยเหรอ
รับแก้ครับผมมีมาเยอะฮะให้ผมแก้นะแต่ผมแก้จบทุกคัน
รับแก้งานติด
ไม่ว่าจะเป็นเสียงติดเครื่องยนต์แล้วเสียงมันวีดเหยียดไปตามคันเร่งอะไรเงี้ย
ครับ
ทำได้
นี่นะครับมาลองดูนะครับ
ครับ
ผม
ถ้าไม่หายไม่คิดตังค์ครับ
ถ้าแก้ไม่หาย
ถ้าแก้ไม่หายไม่คิดตังค์
ถ้าแก้ไม่หายไม่คิดอ่างนอกนี้
แต่ถ้า
พี่ยังมีตัดสติกเกอร์อีก
ใช่ครับ
ตัดออกแบบลายข้างรถ wrap คาร์บอน wrap ฝากระโปรงทำทุกอย่าง
ทำทุกอย่างเลยเหรอ
ครับ
เฮ้ย
ออกแบบลายข้างรถ
ที่นี่ทุกระบบ
คุณไม่ต้องไปกรุงเทพ
ใช่ค่ะส่วนมาก wrap ก็ห้องต้อง wrap ที่นี่ค่ะ
ใครอยู่จังหวัดใกล้เคียงหรือภาคเหนือนะครับมาแค่นี้พอไม่ต้องเข้าถึงกรุงเทพ
ครับ
ไม่ต้องไปย่านรังสิตพี่กรุงเทพนี่ย่านติดอยู่แถวไหน
มาทางเสร็จนั่นแหละ
โอ้กรุงเทพหายากครับ
ย่านรังสิต ที่ผมไปใช้อยู่ประจำ
คุณทรัพย์ไหนอะคุณทรัพย์
พูนซัวอ้าว
คุณทรัพย์
พูนซับเป็นย่านที่ดังพี่แล้วพวกนี้พี่ไปซื้อที่ไหน
อันนี้ผมสั่งจากตัวแทนฮะ
ตัวแทน
ใช่ตัวแทนจำหน่ายผมไม่ได้ไปซื้อแบบ ตาม Lazada นะ
ตาคุณภาพ100%
สั่งจากเป็นของตัวแทนครับ
เฮ้ยพี่
ตัวแทนทีนี้
แล้วพวกสติกเกอร์นี่เขาจ้างมาตัดเหรอ
อันนี้เป็นงานรับเข้ามาค่ะงานสกรีนแต่ถ้าเป็นงานตัดพี่จ้าเขาจะตัดเอง
เขามีเครื่องตัดอยู่ข้างใน
ออกแบบ ตามลูกค้าสั่ง
เฮ้ยผมแอบออกแบบหน้าตาผมได้ใช่ไหม
ก็สกรีนมาได้แล้วผมก็จะมาเขาเรียกอะไรอ่ะ
รับออกแบบ
มาไดคัตอีกทีหนึ่ง
สติกเกอร์รถยนต์ทุกชนิดทุกรุ่น
ใช่ ใช่ ใช่
พี่แพงไหมเดี๋ยวนี้
แรปคาร์บอน
หมายถึงว่าถ้าเป็นตัว
ลาย
wrap รถทั้งคันใช่ไหม
ครับ
คันหนึ่งถ้าอย่างรถเล็กผมรับคันนึงก็ประมาณ 25,000
นี่นะครับก็เป็นข้อมูลนะครับ
คันเล็กนะ
พี่ที่นี่มีเฟซไหม
มี
มีฮะ
เฟซบุ๊กชื่ออะไร
มีอยู่ใน
นามบัตร
นามบัตรค่ะในนามบัตร
ไหนขอดูหน่อยนี่ไอ้ นี่
ยูทูบช่องอะไรครับ
เฟซบุ๊กไหนอ่ะ
MA Sticker เลยค่ะตามคำเลย
อ๋อเฟซบุ๊กชื่อ MA สติกเกอร์ประดับยนต์
ค่ะ MA ค่ะ
นี่นะครับอยู่ที่ แมคโครนครสวรรค์ ก็ได้พี่มีวันหยุดไหม
ไม่มีค่ะไม่หยุด
เปิดทุกวันครับ
เปิดทุกวันนะครับ
วันหยุดวันขัตฤกษ์ เปิดทุกวัน
เบอร์ติดต่อ 064-232-5595 ถ้าติดแล้วไม่ดีนะครับไม่ต้องด่าผมนะครับด่าเขาเบอร์เมื่อกี้นะครับ
อือฮึ <laughs> รับรองครับติดแล้วลูกค้าพอใจทุกคน
แล้วก็ไปโวยวายกรรมการจัดเสียงงานด้วยว่าเฮ้ย
อ่าฮะใช่
ให้ถ้วยผิดที่นะ <laughs> นี่เฮ้ยพี่ นี่ถ้วยข้างหลังนี่บานตะไทยเหรอ
ใช่ครับ
ไอ้ถ้วยแต่ละใบเนี่ยทุนเท่าไหร่
อย่างใบเล็กอย่างเงี้ยนะฮะ
พี่เอพี่ยกมาหน่อยนี่
อันนี้ก็หลักพันแล้วค่ะ
นี่ อ่ะ เอาใบหนึ่งพี่เอามาอีกใบหนึ่งนี่ถ้วยนี้นะครับกว่าจะได้มาเนี่ยลงทุนในการทำ
อันนี้แข่งจากเป็นราชบุรี
ถ้วยเนี้ยพี่ลงทุนตู้ไปเท่าไหร่ถึงจะได้ถ้วยนี้
โอ้โห
เฮ้ย
คุณการลงทุน คือพูดง่ายที่ผมแข่งเนี่ยคือแบบ หลายแสนอะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
ไปสูงมาใบละ20,000นะ
คือกว่าจะได้ถ้วยใบเนี้ยลงทุนติดเครื่องเสียงไปเป็นแสน
ใช่ครับ
คือเป็นเรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ
ใช่ใช่ใช่
การประกวดพระ
ถ้ากับวงการเฮ้ยวงการพระไม่เขาไม่แต่งพระเขาต้องรักษาสภาพเดิมอันนี้ต้องเจ๋งกว่าเดิม
ใช่ครับ ฮะ
นี่
ใช่เดี๋ยวนี้พัฒนาไปเยอะแล้วค่ะ
อย่างในถ้วยนี้ลงทุนไปกี่บาทถึงจะได้ถ้วยนี้มา
อย่างถ้าเป็นรุ่นของตัวเนี้ยครับถ้าแข่งบ่อยๆรุ่นเนี้ยประมาณ2,500
ก็เยอะ
ไม่ใช่ถ้วยค่าลงทุนรถยนต์ค่าอุปกรณ์สิ
อ๋อลงทุนเหรอเป็นแสนครับ
เหมือนกันนะคะต้องงบเยอะ
เฮ้ยเป็นแสน
แต่ละรุ่นนี้เป็นแสนนะ
เฮ้ยอย่างนี้ก็เป็นแสนหมดดิ
ใช่ครับ
เลย
อันนี้เลย
ถ้วยแต่ละอันเนี่ยลงทุนเป็นแสน
การลงทุนใช่
แค่ดอก15 นิ้วก็คู่หนึ่ง 25,000 แล้วหกดอกเท่าไหร่75,000เฉพาะดอก75,000
อันนี้เป็นตัวเขาเรียกอะไร 15 นิ้วตู้พื้นนะฮะ SPL
ไม่เกินสอง
ไม่เกิน 2คู่
ไอ้ นิ้วนี่มันเคลือบทองอ่ะมันถึงต้องแพง
ไม่
ไม่ใช่
อันนี้ปี 2017 นะครับ
โอ้โหกี่ปีแล้วเนี่ย โอ้โห
2017
นี่ได้ถ้วย
พอผมอยู่แมคโครเปิดก่อนผมเมื่อไหร่ผมก็มา ที่นี่เลย
มาเปิดที่นี่
ใช่ครับ
เนี่ยนะครับแวะมาใช้บริการได้นะครับ
2017
มีถ้วย
มาได้ครับ
เชียงใหม่เชียงรายแวะเที่ยวแล้วก็2-3 วันก็กลับได้
ใช่
ให้พี่มีติดต่อสถานที่ไหม
อ๋อไม่ได้ไปครับ
ไม่รับนะครับงานไปติดเครื่องเสียงนอกสถานอุปกรณ์มันไม่ครบ
ไม่ได้รับไปใช่ ใช่ครับเครื่องไม้เครื่องมือมันไม่สะดวกในการทำงาน
มันไม่สะดวกสบาย ครับ นี่นะครับ
เปลี่ยนฟอนต์ตัวเดียวเงี้ยไปได้อยู่
ใช่
<laughs> โอเคครับขอบคุณมากครับพี่สวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับเยี่ยมเยี่ยมปิดกล้องให้หน่อย